ผู้สูงอายุเนี่ยได้อยู่แค่เดือนละหกร้อยบาทเท่านั้นพอมาจำแนกแล้วเนี่ยต่อวันเนี่ยเขาได้แค่วันละยี่สิบบาทที่จะต้องซื้ออาหารกินต่อมื้อเนี่ยหกบาทหกสิบหกสตางค์ถามหน่อย มาม่าซองเท่าไหร่แล้ว เงินไม่ถึงสิบบาทไม่มีทางที่จะได้กินดีอยู่ดี อย่าลืมว่าหลายคนเนี่ย เป็นคนยากคนจนที่ลูกหลานเองก็ไม่สามารถอุดหนุนจุนเจือหรือว่าส่งเสียดูแลได้นะคะรัฐเองต้องดูแลมากกว่านี้ดังนั้นการที่เรามาเรียกร้องให้ เบี้ยคนชราปรับเพิ่มเป็น สามพัน บาท ต่อเดือนเนี่ยมันไม่ได้มากเลยแต่เพียงแต่ว่ายังทำให้ประชาชนเนี่ยหายใจหายคอได้เพิ่มมากขึ้นยิ่งสูงอายุนะคะ ก็ยิ่งต้องใช้เงินเยอะอย่างบ้านพี่เนี่ยชัดเจนว่ามีคนสูงอายุนะคะที่ผ่านมามีคนเจ็บคนป่วยด้วยดังนั้นเวลาผู้สูงอายุจะต้องไปโรงพยาบาลถ้าไม่มีลูกพาไป นะคะเหมารถไปเนี่ยเฉพาะโรงพยาบาลที่อยู่ในตัวอำเภอเนี่ยนะคะอย่างใกล้ๆประมาณ เจ็ดแปด กิโลเนี่ยใช้เงินเหมารถประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทแล้วแค่ขาเดียวยังไม่รวมขากลับถ้าจะใช้แอมบูเลนซ์นั่นหมายถึงว่า คุณจะต้องเจ็บป่วยแบบกระทันหันถึงจะใช้ได้ สิ่งเหล่านี้นะคะเราต้องการที่จะให้รัฐหันมาเหลียวแลดูแลประชาชนนะคะอย่างที่เคยพูดไว้ว่าเราจะทำตามสัญญาดังนั้นเราต้องการมาถามว่าคำว่าจะทำตามสัญญานั้นสัญญาของใครในเมื่อคุณพูดทุกๆหกโมงเย็นในอดีตนั่นคือสัญญาให้กับประชาชนดังนั้น สามพัน บาทเราขอให้รัฐบาลจัดให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ